วิธีการหาควอไทล์โดยใช้มาตรฐานเนี่ยมันเป็นวิธีการอาศัยหลักการ basic ขั้นพื้นฐานเลยอะอาศัยเขาเรียกว่าอะไรนะ อาศัยสามัญสำนึกดีกว่า <laughs> ต้องเรียกว่าอาศัยสามัญสำนึกเลย สมมุติว่าเรามีข้อมูลอยู่ก้อนหนึ่งนี่ ก้อนสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วเราเรียงข้อมูลไปแล้วนะ จากน้อยไปมากนะ เราจะต้องการหาควอไทล์ใช่ป่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะ ให้เรียนหา มัธยฐานก่อน นี่แบ่งครึ่งปุ๊บแบบนี้นะนักเรียนจะเห็นว่าส่วนที่ 1 กับส่วนที่2เนี่ยมันเท่ากัน ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะ 100%นะ ก็จะแบ่งเป็น 50%กับ 50%เท่าๆกันแบบนี้ ซึ่งตำแหน่งที่เราหามัธยฐานเนี่ยมันก็คือ Q อะไร Q2 โอเคป่ะตำแหน่งที่เราหามัธยฐานก็คือ Q2 นักเรียนเห็นไหม Q2 โผล่มาแล้ว Q2 โผล่มาแล้ว ถัดจากนั้นขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3สินี่เพราะว่าขั้นตอนที่1เราต้องเรียงก่อนใช่ป่ะขั้นตอนที่2หามัธยฐาน ขั้นตอนที่3หา Q อะไร Q1 การหา Q1 เนี่ยครูอยากให้เรียนโฟกัสตั้งแต่ Q2 ตรงนี้นะ แล้วก็ไล่ไปนี่ไล่มาทางซ้ายก็คือข้อมูลที่มันมีค่าน้อยๆนะไล่มาทางซ้าย ข้อมูลในส่วนนี้นะนี่โฟกัสเฉพาะตรงนี้นะ ถ้าเราแบ่งครึ่งมันอีกปุ๊บ แบ่งครึ่งมันนะ ก็คือหามัธยฐานนั่นแหละนักเรียน ตรงเนี้ยมันก็คือ Q อะไร Q1 นั่นเอง นี่มันก็คือ Q1 สรุปเราได้อะไรออกมาบ้างแล้วเนี่ย เราได้ Q1 ออกมาแล้ว เราได้ Q2 ออกมาแล้ว Q3 เราก็ทำคล้ายๆกันในขั้นตอนที่ 4 ก็คือจากข้อมูลส่วนนี้นะ เราแบ่งครึ่งมันก็คือการหามัธยฐานนั่นเอง ซึ่งตำแหน่งตรงนี้มันก็คือ Q อะไร Q3 ตามรูปข้างล่างเลยใช่ไหมนี่แบ่งได้แบบนี้เลยนะครับ ก็จะมี Q1 Q2 แล้วก็ Q3 นี่ก็คือการหาควอไทล์จากมัธยฐานนะครับ นี่คือการหาควอไทล์จากมัธยฐาน นักเรียนสังเกตอย่างหนึ่งครูอยากให้เรียนดูตรงนี้นะ นักเรียนเห็นป่ะเวลาเราแบ่งออกเป็น 4 ห้องนะ นี่ห้องที่ 1 ห้องที่ 2 ห้องที่ 3 แล้วก็ห้องที่ 4จำนวนข้อมูลในแต่ละห้องเนี่ยจะเท่ากันถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ 100% ทั้งหมดนะ ส่วนแรกก็จะเอาไป 25 ส่วนที่ 2 ก็ 25 ส่วนที่ 3 คือ 25 ส่วนที่ 4 ก็คือ 25 นักเรียนจำตรงนี้เอาไว้ดีๆ เพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์กับนักเรียน เวลานักเรียนไปเขียนแผนภาพกล่องนะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าครูจะมาสอนเรื่อง การหาควอไทล์ตัวอย่างโจทย์จริงๆเลยว่าควอไทล์จากโจทย์เนี่ยที่เขากำหนดมาให้เราเนี่ยเราหาได้ยังไง